ไม่ มันเป็นความผิดของฉัน มันเป็นความผิดของฉันเอง ลมปราณไท่ซาน ชายคนนี้ครอบครองลมปราณไท่ซาน
หุ่นนี้มากับเรา อยู่เหมิง
พ่อ
อยู่เหมิง ไม่ต้องกลัว เราจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ
พี่สาวราชรถสีเขียว ขอบคุณที่เป็นห่วงหนู พี่ไม่ต้องรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถไปถึงที่นั่นได้ทันเวลา ขอบคุณที่ร่วมทางกับหนูมานาน พี่เป็นอิสระแล้ว ฉันขอโทษ เสี่ยวฟาน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ